ส่วนหนึ่งคือเงินที่เธอได้นำน้อมเข้ามาถวายก็เอาไป เลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ทั้งวัด ทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวัน ตลอดเจ็ดวัน นี่ก็ทำมาหลายวันแล้วนะ ถ้าเรายัง สะดวกเราอาจจะทำต่อไปอีกหน่อยก็ได้ ก็แล้วแต่นะก็ดูกันไปแต่ว่าเจ็ดวันเนี่ย ให้ ทางแม่ครัวก็เป็นธุระ ทำอาหารเข้าไปเลี้ยงพระทั้งเช้าทั้งกลางวัน โมทนากันนะ ที่เราตั้งใจถวายเป็นสังฆะก็ดีเอากุศลบุญญาราศีของเรา ไปถึงแก่ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายที่รักษาพระนครก็ดี เพราะเราเนี่ยทราบว่า ท่านเหล่าเหล่านี้มีพระคุณใหญ่ ดุจดังเป็นครูบาอาจารย์ของเราเหมือนกัน คือให้ทั้งความรู้ให้ทั้งความรักและความเมตตา ให้ที่อยู่อาศัย ให้สิ่งที่จะทำให้เราสามารถอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข อย่าลืมนะว่าแผ่นดินผืนเนี่ย มี พระพุทธศาสนา ที่จะยังประโยชน์ให้กับมนุษย์ทั้งหลาย ได้สามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ อย่างน้อย ก็มีสวรรค์ เป็นสมบัติเป็นที่ไปกันได้มากต่อมาก ถ้าแผ่นดินผืนนี้จะตกต้องไปอยู่กับคนที่ขาดแล้วซึ่งศาสนา คือไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เขาจะมามีเยื่อใยสนใจอะไร ในกิจ ส่วนพระพุทธศาสนา ก็จะมาบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่ออะไร ก็จะมาให้ความสำคัญแต่พระภิกษุ ที่ศึกษาปฏิบัติและอยู่ในอาวาสทั้งหลายให้อย่างร่มเย็นเป็นสุขอย่างไง ก็จะมาสนใจอะไรกับผู้คนทั้งหลาย ที่จะได้มีโอกาสได้ ศึกษาปฏิบัติ บุคคลที่ปกครองในแผ่นดินผืนนี้ที่สืบสืบกันมาตั้งแต่อดีตชาติยาวนานกันมานับเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีกันมาเนี่ยเอาเท่าที่เรายังได้พอรับรู้จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันเนี่ยนะ ทุกองค์นะ ร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่เลย ก็เป็นผู้มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นเป็นอยู่ในจิตใจตลอด ไม่งั้นท่านเหล่าเหล่านี้ท่านจะมีจิตใจทรงไว้ด้วยความเมตตาทรงไว้ซึ่งความกรุณาทรงไว้ในทศพิธราชธรรม ทรงด้วยความสงบเสงี่ยมทรงไปด้วยความ เรียกว่ารักและปรารถนาดีที่จะต้องการให้คนอื่นเป็นสุข จะมีสิ่งนี้ปรากฏในใจได้ไฉน มันมีเฉพาะคนที่มีวิสัยอยู่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นแหละจึงจะสามารถมีสิ่งนี้อย่าง อย่างมากมาย อย่างที่ทำให้คนทั้งหลายในจำนวนมากๆอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข นั้น เทวาอารักษ์ทั้งหลายท่านเหล่านั้นจึงจัดว่าเป็นผู้ที่ให้ความสุขแก่เราทุกคน ทำให้เราได้สามารถอยู่ในแผ่นดินที่เยือกเย็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความ ที่ได้รับประโยชน์ซึ่งกันและกันเป็นไปในทางสงเคราะห์ให้เกิดความสุขซึ่งกันและกัน และก็ยังเป็นแผ่นดินที่ทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายก็อยู่อย่างมีความสุขทุกคนก็พากันมีความสุขไปด้วยการเผยแผ่พระศาสนาก็เป็นไปได้โดยง่ายมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนสงเคราะห์เกื้อกูลกันใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าไปเจอคนประเภทเอาแต่ได้รัฐเอาเปรียบไม่อย่างแผ่นดินที่เหมือนกับพวกคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาดูแลรักดูแลคุ้มในแผ่นดินผืนนั้นเนี่ยพระศาสนาก็ถูกขับออกไป มึงจะอยู่ยังไงก็อยู่มันไปไม่สนใจพระเจ้าจะอยู่แบบไหนจะเป็นแบบไหนมันไม่สนใจที่อยู่อาศัยที่ไหนมีประโยชน์กับมันมันก็ไปรื้อไปยกทำลายหมดแล้วก็สร้างของมันต่อไป นั่นก็ต้องหนีกันไปรักกันไป อย่างนี้ ที่เราเล่าเรื่องนี้มาเล็กน้อยเนี่ยก็เพื่อให้เธอได้ทราบว่าทำไมเราจึงได้ทำกุศลถวาย เหล่าเทวดาท่านเหล่าเหล่านี้ เพราะว่าท่านมีความดี มีสิ่งที่ เมตตาต่อเรา เราเห็นประโยชน์ต่อสิ่งที่เราได้รับ เราได้เห็นว่าคุณของท่านน่ะมีต่อเรามหาศาล บุญกุศลที่เราทำมันจะเป็นของไม่ได้มากมายอะไรนักแต่ว่า เราเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ กับเรามาก เราจึงขอให้ท่านน่ะยินดีรับแล้วก็โมทนา ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่า เราได้กระทำสิ่งนี้เพราะอะไรเลย แต่เราเรารู้สึกอย่างนี้กับท่านทั้งหลายว่าท่านมีพระคุณใหญ่ อย่างนั้น ขอให้ท่านเมตตายินดีแล้วก็โมทนาในกุศลของเราเรื่อยๆไป แล้วก็ช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายทั้งหลายสิ่งที่เป็นเสนียดจังไรทั้งหลายเนี่ย หรือคนพาลคนไม่ดีทั้งหลายให้ห่างจากคนดีไปไกลๆ อย่าได้มาปะปน อย่าได้มาสร้าง ความเดือดร้อนให้กับคนดีเหล่านี้ เกิดความทุกข์กายและทุกข์ใจต่อไป ถ้ากุศลผลบุญที่มาถึงวาระสมัย แห่งแผ่นดินที่รองรับพระศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง คนไทยทั้งหลายผู้สร้างกุศลบุญบารมีทำกันมาอย่างดี ก็ขอให้กุศลบุญความดีของคนไทยทั้งหมดเหล่านี้ จงมันเป็นดังเกราะคุ้มครองจงเป็นที่รักของหมู่เทวดานางฟ้าพรหมทั้งหลาย และขอให้ท่านช่วยคุ้มครองและรักษาดลจิตดลใจนะ ช่วยดลจิตดลใจให้เขาคิดดีคิดเห็นในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ดีพูดในสิ่งที่ถูกที่ต้องและที่ดียังประโยชน์ให้มนุษย์ให้คนไทยทั้งหลายเกิดความรักความเมตตาปราณีรักใคร่กลมเกลียวกันดีเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นกำลัง เราก็ไม่ได้ขออะไรเกินกว่าที่ท่านจะสามารถทำได้ ส่วนเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องที่แล้วแต่บุพกรรมของแต่ละคนละคนกันไป หากไม่เกินวิสัย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยเขาคลี่คลายความเดือดร้อนไปได้โดยง่าย ก็ขออานุมาอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ อานุภาพของครูบาอาจารย์พรหมและเทวดามีพ่อแม่เป็นที่สุด และก็อานุภาพของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ของเราอันเป็นที่รักและที่เคารพ ขอให้สิ่งที่เราตั้งใจกระทำไปทุกครั้งทุกคราวก่อนหน้านี้ก็ดีปัจจุบันก็ดีจะพึงกระทำต่อไปในเบื้องหน้าก็ดีจงได้มีผล บังเกิดขึ้นตามความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลายนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปานระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา ชนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัชันติอายุวันโนสุขังพะลัง